เว้ยเฮ้ยและนี่ก็เป็นกล่องสุดท้ายที่ผมจะรีวิวในรอบนี้แล้วนะฮะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on Review กันด้วยนะฮะหลังจากที่2คลิปที่ผ่านมานะฮะผมได้รีวิวทั้งนิโคโรบินนะครับแล้วก็นามิไปแล้วนะฮะและคราวนี้นะผมมารีวิวสาวสวยคนสุดท้ายของรอบนี้นะฮะนั่นก็คือโบอาแฮนค็อกนั่นเองครับ และที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะนี่ก็คือ figure นะฮะ boahancock เวอร์ชัน BB นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ figure นะฮะของโบอาในชุดว่ายน้ำนะครับที่ตอนนี้ลดราคาอย่างมากเลยนะฮะผมซื้อมาแค่200กว่าบาทเองนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับ เอาละฮะเรามาดูกันที่ตัวสินค้ากันหน่อยดีกว่านะครับด้านหน้านะจะเห็นเลยว่าเป็นตัว figure มาเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับโบอาแฮนค็อกเวอร์ชัน BB นะครับด้านข้างเป็นลายดอกกุหลาบสวยงามแบบนี้เลยนะครับด้านข้างนะฮะจะเห็นเป็นด้านข้างของตัว figure อีกทีหนึ่งนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีมุมต่างๆให้ได้ดูกันนะครับโอ้โห ส่วนกล่องนะฮะทำมาจากกระดาษลังนะครับสกรีนมาเรียบร้อยนะถือว่าดีเลยนะครับ แกะเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมแกะเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเอาน้องนอนลงนะครับ ผมยังไม่เห็นหน้าชัดๆเหมือนกันนะครับผมจะแกะไปพร้อมกับคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะครับ นั่นอะไรกันเนี่ยคุณผู้ชมสวยงามที่สุดใน3ตัวนี้ที่ได้มาเลยฮะและตัวใหญ่มากคุณผู้ชมตัวใหญ่กว่า2ตัวที่ผ่านมานะครับด้วยความรวดเร็วฮะเรารีบแกะออกมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมตัวนี้ผมกดมาแบบไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะคือแบบเห็นปุ๊บถูกใจกดเลยและคืออยากรู้ด้วยว่างานจีนเนี่ยที่เป็นงาน pop เนี่ยจะขนาดไหนเชียว โอ้โหเว้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชมฐานสวยงามเลยตลกอ่ะฐานนะครับนี่ครับเป็นพลาสติกนะฮะงอได้นิดหน่อยนะครับแล้วมาดูกันที่ตัว figure นะครับโอ้โห figure ใหญ่มากคุณผู้ชมใหญ่จริงๆหน้าเนี่ยบอกเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูหน้านะฮะแล้วก็พร้อมกับตำหนิต่างๆที่ผมได้เห็นแล้วนะครับนี่ฮะตัวใหญ่มากนะครับทำเป็นเล่นไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันหน่อยดีกว่านะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันที่ตัว figure หน่อยดีกว่านะครับเห็นไหมฮะว่าหน้าตานะครับทำออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะฮะสำหรับงานจีนนะครับถือว่าตัวนี้นะฮะที่ผมได้มาสุดยอดที่สุดแล้วนะครับและต่อมานะฮะดูเอวครับเอวทำออกมาได้แบบขลอดสวยงามนะฮะมีร่องมีรอยนะครับโอ้โห ส่วนด้านหลังนะฮะเรามาดูกันที่ทรงผมนะครับทรงผมมีการเกลี่ยออกมานะฮะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับถึงแม้จะไม่ค่อยมีการแรงเงาเท่าไหร่ก็ตามนะครับตุ้มหูนะฮะตุ้มหูงูที่ขาดไม่ได้นะครับก็ยังทำออกมานะแถมมีลายด้วยนะครับถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดที่ดีนะฮะส่วนด้านบนของทรงผมนะเราจะเห็นว่าเป็นรอยข้อต่อนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับนิ้วมือที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับทำออกมาได้ดีนะครับมีการทาเล็บด้วยนะครับสวยงามครับผมแต่จุดตำหนิอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีตำหนินิดหน่อยนะฮะ จะเป็นข้อต่อตรงแขนนะฮะ เห็นแล้วว่าเป็นรอยนะครับ เหมือนพยายามต่อเข้าไปนะฮะ แล้วก็สีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เหมือนจะเลอะๆนะครับ คือถามว่าด้วยราคาขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านๆมันไปเถอะครับ มาดูกันในส่วนขานะครับ ขาปั้นออกมาได้ถือว่าเรียวยาวสวยงามนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยเนียนตรงด้านหลังของขาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำออกมาได้ดีนะฮะ ในการลงสีถือว่าผ่านเลยนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ ส่วนสีตรงขานี่ยังมีแบบแปร่มๆอยู่นะฮะ แล้วก็ยังมีเกียร์ตรงนิ้วยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถือว่า ไม่เป็นอะไรมากหรอกมั้งครับ แล้วมาดูกันในส่วนของหน้าอกกันหน่อยดีกว่านะครับ หน้าอกนี่ปั้นออกมาได้แบบ เว้ยเฮ้ย อ่ะ ลงสีได้สวยงามนะฮะ โอ้โห ปั้นออกมาได้เย้ายวนชวนเซ็กซี่มากเลยนะครับสำหรับโบอาตัวนี้นะฮะ แต่เสียดายนะครับ ตัวนี้ cast off ไม่ได้นะ เสียใจด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็อยากดูเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ย สวยงามเว้ยเฮ้ย และนี่ก็คือ figure นะครับในชุดว่ายน้ำบิกินี่นะฮะของ Boa Hancock เวอร์ชัน BB นะครับ งาน pop ปลอมนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Sho-onTV ด้วยนะครับ ในการ Sho-on Review คราวหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ